สวัสดีครับ ช่วงเกาะติดตาชั่งพบกับผมโกมวยสดเช่นเดิมนะครับ วันนี้จะมาเจาะเกาะติดรายการศึกมวยไทยช้างเกียรติเพชรครับจัดโดยคุณเดียนะครับคู่เอกน่าดูมากๆครับระหว่างทางด้านเพชรสุขุมวิทบอยบางนาอีกครั้งกับยอดวิทยา ศิริลักษณ์มวยไทยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับเราไปดูเนื้อตัวนักมวยแต่ละคนมาอย่างไรน้ำหนักชั่งกันเท่าไหร่อย่าลืมดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจมวยสดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจมวยสดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเราไปดูเนื้อตัวนักมวยกันเลยครับ เปิดหัวได้คู่ที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องเสาก่อนเพราะว่าน้องเสาเพิ่งลดน้ำหนักเสร็จเนาะ
ครับผม
เอาละเสาค่าย
ทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับ
ใครเป็นหัวหน้าคณะครับ
ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับว่าใครเป็นหัวหน้าคณะเมื่อก่อนเราใช้เสาอะไรนะ
เพชรเกษมครับ
เพชรเกษมนะครับวันนี้ลดน้ำหนักเท่าไหร่
.9ครับ
ก็ลดเป็นที่เรียบร้อยนะต่อยเท่าไหร่ครับร้อยอะไร
18ครับ
118มา 118.9 100.9ซ้อมกี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับเร่งๆก็10 วันได้
ครับสุดท้ายต่อยไว้ใครนะวันนั้นสวยงามเหลือเกิน
ขุนซ้ายครับ
ขุนซ้ายวันนั้นกลายเป็นขุนขวาไปเลย
ครับผม
ชนะขุนซ้ายน้ำหนักเท่าไหร่
122ครับ
122วันนี้ต่อย
18ครับ
118บีบไหมน้ำหนักเนี้ย
ไม่ครับ
ปกติเราต่อยเวทเท่าไหร่
ก็นั่งเงี้ยพอดีครับ
ชอบเลยนะพอโปรโมเตอร์ออกมาน้ำหนักนี้ชอบติ๊ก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 เลย
ครับผม ครับ
ปั้มแบบใครอ่ะ
ก็มีพวกพี่พยัคฆ์จิ๋วพุทธแล้วก็พวกจักรชัยครับช่วยครับ
ซ้อมที่ไหนเนี่ย
สจเล็กเมืองนนท์ครับ
โอ้โหซ้อมต่อจอเล็กเมืองนนท์ไม่ต้องสืบเลย
ครับผม
ค่ายนี้ทำมวยแข็งแรงอยู่แล้ว
ครับผม
วันนี้มั่นใจจะเก็บชัยชนะไปฝาก FC ทีมงานเราไหม
ก็มั่นใจครับมั่นใจ
เสาต่อยมาแล้วรวมๆกี่ไฟต์เนี่ย
ก็60-70ได้ครับ
60-70 ไฟต์นะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม
ไม่เคยต่อยกับคู่ต่อสู้แน่
ไม่เคยครับ
ศึกษาเทป BM บ้างยัง
ก็ดูอยู่ครับ
เป็นยังไง BM มีวุฒิอะไรน่ากลัวและดุดัน
ก็ มีต่อยหมัดเตะขาครับ
มันก็ทรงเดียวกับเรานี่
ครับผม
ก็ประเภททรงนี้เราก็ชอบอยู่แล้ว
ครับผม
มั่นใจนะ
มั่นใจครับ
อ้ำบอก FC เสาเลย
ครับก็ฝากแฟนมวยช่วยเชียร์เป็นกำลังใจผมนะครับมื้อแรกนี่เต็มที่แน่นอนครับผม
ช่วยแปลหน่อยเขาพูดว่าอะไรครับ
ช่วยเป็นกำลังใจ ให้เขาด้วยนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
แล้วเกิดมีคนไปเป็นกำลังใจให้เสานี่จะผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังครับ
เฮ้ยจริงอ่ะ <laughs> สูงเท่าไหร่
168
น้ำหนักปล่อย
58 59
58 59นะครับอ่ะไปกินน้ำกินท่าได้ขอบใจมากน้อง
สวัสดีครับ
โธ่เอ้ยบอกที่ผิดหวังบอกไม่ผิดหวังเขาก็หัวเราะเยาะเราสิ
ครับ
เราละ BM ค่าย
แฟร์แท็กครับ
โอ้ยเด็กเสียซัมเด็กเสียเปรม
ครับ
การบำรุงดีอยู่แล้ว
ดีครับ
วันนี้เรามาน้ำหนักยังไงครับ
น้ำหนักเกินนิดหน่อยครับ
เกินประมาณ
.6 ครับ
ก็ลดไป 0.6 วันนี้ต่อย100
118ครับ
น้ำหนักนี้เคยต่อยไหม
ก็ ไม่ครับ
ปกติเราต่อยเวทเท่าไหร่
117 18เนี่ยครับ
ก็คือน้ำหนักนี้ก็โอเค
โอเคครับ
งวดนี้ซ้อมกี่วัน BM
ซ้อม2 อาทิตย์เกือบ 3 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์ 2-3 อาทิตย์ปั้มกับใครมีเอาตัวใหญ่ๆมาสักคนสองคนสิ
ก็ปั้มกับ ไอ เพชรพัทยาครับ แล้วก็เปรี้ยวปาก แล้วก็ เยอะอยู่ครับ หลายคนอยู่ครับ คนเยอะ
ได้อะไรจากนักมวยเหล่านั้นบ้าง ที่เราปั้ม
ๆก็ ได้เหลี่ยมได้เชิงครับ
ได้เหลี่ยมได้เชิงนะ และครั้งสุดท้ายเป็นไงฟอร์ม
แพ้เสือคิมครับ
แพ้เสือคิมแพ้ที่นี่เหรอ
ครับ แพ้ที่ช่อง7ครับ
อ๋อแพ้ช่องเจ็ดแพ้แบบน่าเจ็บใจหรือเปล่า
ครับ น่าเจ็บใจครับ
น่าเจ็บใจเนอะโอ้โหวันนั้นเราเดินบทเดินเบียดเดินลัดเดินลี่แล้ววันนี้เจอเสาศึกษาเทปเสายัง
ครับ ศึกษามาแล้วครับ
เป็นไงเสาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็ ต่อยหมัดเตะขา มวยเนี่ยครับ เข่าธรรมดาครับ
ก็ ทรงเดียวกับเราคล้ายๆกัน
ครับ
แล้วแพ้เสือคิมน้ำหนักเท่าไหร่
117ครับ
117วันนี้118ก็โอเคนะ
ครับ
วันนี้คิดว่าเราจะล่อเสาได้ไหม
ต้องคอยดูบนเวทีครับ
เขาชื่อเสาแต่มาต่อยวันอาทิตย์
ครับ
ก็จะไปเหลืออะไรนะหัวเราะเด่นซิ
ครับ <laughs>
ไอ้ตาเขาบ้างเว้ยตาเราบ้างนะ
ครับ
อ้าวละมีอะไรจะบอกเสี่ยซ้ำเสี่ยเปรมแล้วก็ทีมงาน FC เราทุกคนเลยที่ติดตามผลงานของ BM ครับ
ครับ ไฟต์นี้เต็มที่แน่นอนครับเสี่ย ผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ถูกกำปั้นถูกกำปั้นถูกกำปั้นให้เสียดูนี่ สูงเท่าไหร่ครับ
สูง 171 ครับ
น้ำหนักปล่อย
58 ครับ
58น้ำหนักปล่อยของน้องนะครับ คู่ที่สองนะครับถ่ายทอดทางช่องอมรินทร์คู่นี้มันแน่นะฮะเพราะว่าหมัดเจอเข่าสวัสดีครับเอาหมัดก่อนดีกว่า
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรค่ายอะไรครับ
จอมโหดพีเคเขาใหญ่ครับ
ซ้อมที่ไหน
ซ้อมอยู่พีเคครับ
อยู่กับเสียแขก
ใช่ครับ
อยู่กับซอแอน
ใช่ครับ
โอ้ค่ายนี้ซ้อมดีอยู่แล้ววันนี้ต่อน้ำหนักที่
120ครับ
แล้วเรามาลดเท่าไหร่ครับ
ผมมาลด1 ปอนด์ครับ
ลดปอนด์หนึ่งนะครับซ้อมกี่วัน
ซ้อม15 วันครับ
15 วันหลังจากครั้งสุดท้ายต่อยไว้ใคร
ต่อยไว้กับฤทธิ์พยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยครับ
แล้วผลเป็นยังไงแพ้ที่ไหน
แพ้ครับ แพ้ที่ราชดำเนินครับ
แพ้น้ำหนักเท่าไหร่
120ครับ
น้ำหนักนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำหนักนี้ยังโอเคอยู่ไหม
โอเคครับ
โอเครอบนี้ไฟนี้ซ้อมทั้งหมดกี่วันนะ
15 วันเต็มๆครับ
15 วันเต็มๆปั้มกับใครครับที่ค่าย
ปั้มกับพี่ๆในค่ายครับ
ตัวใหญ่ใครมั่งยกมาสักสองคน
สองคนมีเจ้าอินทรีครับมีสิงเห ฉลามขาวครับ
คิดว่าวันนี้จะแจ้งเกิดไหม
แจ้งเกิดครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
มวยเข่าวันนี้ต้องตีให้อยู่นะเพราะวันนี้เขาก็เข่าอาชีพเหมือนกัน
ครับผม ครับ
อ่ะมีอะไรจะบอกเสียแขกซอแอนและ FC จอมโหด แล้ว เนี่ยเดี๋ยวไปช่างผ่านเลย
สวัสดี FC จอมโหดทุกคนครับวันนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
สูง
168ครับ
น้ำหนักปล่อย
59ครับ
นี่ดูเนื้อตัวน้องทั้งคู่เลยนะฮะเดี๋ยวน้องจะต้องไปอาบน้ำนี่ลดอีกจุดหนึ่งแต่ได้แล้วล่ะ อ่ะไปครับ สวัสดีสิริโชค
ครับสวัสดีครับผมสิริโชคสพงษ์อมรครับ
เจอกันอีกแล้ว
ครับ
เจอกันบ่อยมากใครเป็นหัวหน้าคณะนะ
พงษ์อมรพิกุลชัยพัฒน์ครับหรือมอนผักสดครับ
นี่พี่มอนผักสดนี่ลดจุดหนึ่งเดี๋ยวช่างแล้วไปผ่านแล้วล่ะ
ครับ
ซ้อมกี่วันไฟนี้สิริโชค
14 วันครับ
หลังจากที่เราชนะใครนะวันนั้น
รุ่งเรืองเล็กบางกอกอะไรยนต์ครับ
แต่วันนั้นชนะแบบทุลักทุเลนะ
อืดไปหน่อยครับต่อย127ครับไปแล้ว
แล้ววันนี้รอไอ้อะไร
120ครับ120ครับ
โอเคไหมน้ำหนักเนี้ย
โอเคครับ
จอมโหดนี่เป็นมวยประเภทมวยเข่า
ครับ
บูสู้ดีและเรานะวันนี้คิดจะตีจอมโหดอยู่ไหม
น่าจะอยู่ครับถ้ามันต้องดูกันอีกทีครับ
เราต้องแก้เกมบนเวทีกันอีกที
ใช่ครับ
โอ้ดูเม็ดนี่เม็ดเหงื่อนี่เหมือนสมบูรณ์เลยฮะ
ครับ
ซ้อมกี่วันนะขออีกที
ซ้อมมา14 วันครับ
14 วันปั้มกับใคร
มีเพชรทวีแล้วพี่ยอดทองไทยครับ
ตัวใหญ่ๆเลยเพราะวันนี้เราเจอมวยเข่า
ครับ ครับ
ต้อง เอาชนะเก็บครั้งที่2ให้ได้นะ
ได้ครับ
มีอะไรจะบอกพี่มอนผักสดและทีมงานเร็ว
ครับ
FC เราด้วย
ฝาก FC พี่น้องชาวสงขลาพี่น้องสพงษ์อมรช่วยเชียร์กำลังใจด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับขอบคุณครับ
สูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อย
57 58ครับ
คู่ที่3ครับถ่ายทอดสดทางช่องอมรินทร์นะครับสวัสดีครับน้อง มาเนื้อตัวอย่างสังทองเลยรายงานตัวเลย ชื่ออะไรค่ายอะไรครับ
นิวจองวอนสสมณีชลบุรีครับ
ใครเป็นหัวหน้าคณะครับ
เฮียหมาครับ
เฮียหมาน้อยอุดรหรือท่านเลขาหมาน้อย ดูแลดีอยู่แล้ว วันนี้ต่อยน้ำหนักที่
132ครับ
มายังไงครับเรามาน้ำหนักยังไงครับ
พอดีครับ
พอดีเป๊ะเลย ไม่ต้องเกินไม่ต้องอะไรมาก
ครับ
น้ำหนักนี้คุมกี่ปอนด์จากค่ายกิโล
ประมาณ4 โล5 โล
ประมาณ 4-5 โลนะครับคุมมานะแต่ไม่นานจะมีปัญหานะ ซ้อมกี่วันครับ
ก็ประมาณเดือน
เดือนหนึ่งแล้วครั้งสุดท้ายต่อยไว้กับใคร
ที่ครับ
ต่อยกับเอ็กซ่าแล้วผลเป็นไง
แพ้ครับ
แพ้น้ำหนักเท่าไหร่
131ครับ
แต่วันนี้132แบ่งขึ้นมาปอนด์โอเคไหม
โอเคครับ
ไปแพ้แบบไหนเล่าให้พี่กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังสิ
ไปพลาดรับยก4ครับ
ไปโดนอะไรเขาล่ะ
ไปเตะครับ
โดนเตะเขาไปเตะเราตรงไหนอ่ะ แล้วยุบหรือยังไง
มันช็อตครับ
โอ้เตะแล้วมันช็อตครับจุกเลยเหรอ
ไม่ครับ
ไม่จุกต่อยยากไหมเอ็กซ่าเนี่ย
ก็ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะ มาดูกันไงกับพื้นๆวันนี้คิดอะไรจะเอาอะไรล่อทางด้านเอ็กซ์ต้าดี
หมัดศอกครับ
ต่อยได้อย่างกับต่อยส่วนไหนของเอ็กซ์ต้าชี้เป้า ศอกได้อยากจะศอกส่วนไหนของเอ็กซ์ต้า ตีได้อยากจะตีตรงไหนของเอ็กซ์ต้านี่ เขาล่อนายแน่วันนี้เอาให้อยู่นะ คิดว่าร่างกายเราดีไหมเนี่ย
ดีครับ
ดีนะไหนลองชูกำปั้นให้พี่ดูให้ท่านผู้ชมดูซินี่เนื้อตัวเปี้ยโอเค เชื่อแล้ว สวัสดีครับเอ็กต้า นายไปทำอะไรให้เขาแค้นขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับแล้วเราเอ็กต้าค่าย
สจารวนครับ
เด็กพี่แชมป์
ครับ
วันนี้ต่อยน้ำหนักที่
132 ครับ
เรามายังไงครับน้ำหนัก
มาขาดจุดสองครับ
ก็ขาดจุดสองซ้อมอยู่ที่
สจารวนครับ
ทำไมค่ายสอจารุวรรณของเสี่ยแชมป์เนี่ยนักมวยแต่ละคนแข็งแรงแข็งแกร่งทุกคนเลยเขามีการฟิตซ้อมดูแลยังไงเสี่ยแชมป์อ่ะ
ก็
หรือว่าเลี้ยงบ้านๆฮะ
<laughs> ไม่ครับ ไม่ครับ
ไม่เรื่องการบำรุงเป็นไง
ดีครับ
บำรุงดีซ้อมถึง
ครับ
ลองเล่าให้พี่ฟังในครั้งสุดท้ายไอ้ที่ต่อยกันมาเราจังหวะนั้นที่เราไปทำไมถึงเราต้องไปเตะทำไมเราไม่ตีเราไม่ต่อยเขาอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
คือมั่วไปว่างั้นเถอะ
ครับ
จังหวะมั่วเตะไปแล้วคู่ต่อสู้ช็อต
ครับ
ไว้นี้ร่างกายของนิวจองหวนดีไหมล่ะ เล่ดูสิ
ดีครับ
จับดิจับท้อง จับคอ จับขา เป็นไงสามส่วนมีส่วนไหนมั่งที่อ่อนหรือไม่มีเลย
ก็ไม่มีครับ แข็งครับ
โอ้ นี่แข็งหมดเลยเว้ยเฮ้ยลักษณะเขาซ้อมดีนะและนายซ้อมดีไหมล่ะ
ดีครับ
โอ้เราก็ซ้อมดีบำรุงถึงเหมือนกัน
ครับ
ต่อยยากไหมนิวจองหวนวันนั้นน่ะ
ไม่ครับ
ไม่ยากเท่าไหร่แต่ไปพลาดแต่วันนั้นเราสามารถเอาแข้งกินเขาได้
ครับ
วันนี้จะเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับหัวเราะหน่อยสิ ดังๆดังๆหัวเราะหน่อยสิ <laughs> เดี๋ยวนายโดนรอบสองแน่นะ
ครับ
มีอะไรจะบอก FC เรา
ก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้ เต็มที่ครับ
นิวจองหวนมีอะไรจะบอกท่านเลขาหมาน้อยแม่ปุยแล้วก็ FC ของเรา
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่นะครับ
วันนี้จะแก้แค้นคืนไหม
แก้แค้นครับ
จะให้เขาแก้แค้นไหมเนี่ยหรือว่าจะแค้นเข้าไปอีก
ไม่ให้แก้แค้นครับ
ไม่ให้แก้แค้น สูงเท่าไหร่ครับ
168ครับ
น้ำหนักปล่อย
53 54ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
172ครับ
น้ำหนักปล่อย
64ครับ
64ครับ คู่4ครับคู่เอกนะฮะถ่ายทอดทางช่องอมรินทร์ทีวี34สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
โอ้ยรายงานตัวเลยชื่ออะไรค่ายอะไรครับ
เพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับ
นี่เด็กพี่บอยบางนา
ครับ
วันนี้ต่อยน้ำหนักที่
132ครับ
เรามายังไงครับน้ำหนัก
เกินจุดห้าครับ
ก็ลดไป
ครับผม
0.5 ซ้อมอยู่ที่
อันสุขุมวิทครับ
โอ้ช่วงนี้อันสุขุมวิทร้อนแรงเหลือเกินซ้อมกี่วันไฟนี้
เรามาเป็นเดือนครับผม
เป็นเดือนเลยนะเอาครั้งสุดท้ายเลยต่อยว่าใคร
ครับผม ต่อยกับเพชรพะงันครับ
แล้วผมได้ไง
ชนะน็อกครับ
น็อกเพชรพะงันด้วยอะไรครับ
เข่าครับ
เฮ้ย จริงอะไปตีตรงไหนของเพชรพะงันชี้เป้าสิชี้หน่อยโอ้ยตีลิ้นปี่เลยวันนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
ครับ 130ครับ
แล้ววันนี้100
32ครับ
ทำไม132อ่ะมันใหญ่ขึ้นหรือยังไง
คู่ชกเขาก็ได้132ครับ
โอ้ยชี้เราเบ่งขึ้นไป
ครับผม
หนักใจไหมเนี่ยน้ำหนักเนี้ย
ไม่หนักใจครับก็โอเคครับ
โอเคอยู่นะ
ครับผมไม่เยอะมากครับ
ไม่เยอะมากเคยต่อยกับยอดวิทยาไหม
เคยครับ
แล้วผลเป็นไง
ชนะน็อกครับ
น็อกยอดวิทยามาด้วยน็อกน้ำหนักเท่าไหร่
130ครับ
วันนี้132นะ
ครับผม
เป็นอุปสรรคไหมถามจริง132เนี่ย
ไม่ครับ
ไม่นะหูดูเหงื่อนี่เหงื่อนี่ความสมบูรณ์ของนักมวยฮะเหงื่อเป็นเม็ดเกลือเลยวันนี้มั่นใจจะชนะคะแนนหรือชนะน็อก
กดน็อกเหมือนเดิมครับ
นี่ยาวๆได้ยินยังกดน็อกเหมือนเดิมเอาให้อยู่เลยนะ
ครับผม
นี่นายโมหรือเปล่า
ไม่โม้ครับผม
เราพูดจริงเพราะว่าเราเด็กพี่อันสุขุมวิทพี่บอยบางนา
ครับผม ครับผม
โอ้และเทรนเนอร์อันด้วยอันบุรีรัมย์
ครับ
สุดยอดอ่ะเดี๋ยวไปถามดูเหงื่อเนี้ย ซึกทั้งคู่เลยสวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
นี่ยอดวิทยาค่าย
พอพนมพรครับ
ใครเป็นหัวหน้าคณะครับ
ยามาน้อยครับผู้ชง
นี่ คุณเลขาหมาน้อยผู้ชงกิจขยัน
ครับ
อันนี้เหงื่อหรือน้ำ
เนี่ยครับ
เหงื่อครับแล้วลดเท่าไหร่อ่ะ
จุดห้าครับ
ก็มา 132.5 ลด 0.5 ซ้อมอยู่ที่
ครับ อุดรครับ
ก็อยู่กับพี่หมาน้อยปั้มมาใครอ่ะ
ก็มีเอ็กต้ามีเพื่อไทยครับ
ช่วยกันปั้ม
ครับ
และครั้งสุดท้ายผลเป็นไง
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะใครมา
วรพลครับ
ชนะที่ไหนครับ
ช่อง7ครับ
โอ้ยวันนั้นต่อยช่อง7น้ำหนักเท่าไหร่
134ครับ
134วันนี้132โอเคไหม
ครับ
แล้วไปโดนน็อกโดนอะไรน็อกอ่ะ
โดนหมัดครับ
ตอนนั้นนี่เราเป็นต่อใช่ไหม
ครับน่าจะเป็นต่อ
กำลังจะกินแล้วไปโดนหมัดซะก่อน
ครับ
วันนี้ห้ามโดนนะ
ครับ
ต่อยยากไหมเพชรสุขุมวิทอ่ะ
ก็ไม่ค่อยยากครับ
ไม่ค่อยยากเนื้อตัวเขาดีไหมดูซิ
ดีครับ
โอ้โหดูเม็ดเหงื่อยังเป็นเหมือนเม็ดเกลือเลยลักษณะเนื้อตัวร่างกายเขาดีนะแต่เราก็เหมือนกันนะอ้าวมีอะไรบอกทีมงานพี่หมาน้อยม้อยปุยทุกๆคน
ครับ ครับ ก็ฝากทุกคนช่วยเชียร์ด้วยนะครับวันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
มีอะไรบอกพี่บอยบางนาพี่อันสุขุมวิทและพี่อันยงทวีบุรีรัมย์ด้วย
วันนี้เต็มที่แน่นอนครับผมเต็มที่ทุกไฟครับผม
นี่ ดูแววตาเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนกับฉลามเลยล่าเหยื่อสูง
ประมาณ168ครับ
น้ำหนักปล่อย
64ครับ
สูง
169 770เนี่ยครับ
น้ำหนักปล่อย
60 65ครับ64ครับ
64ครับ ก็จบภารกิจของผมเป็นที่เรียบร้อยฮะสำหรับช่วงเกาะติดตาชั่งรายการ ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรนะครับจัดโดยคุณเดียนะครับทิติวัฒน์ ธีระเดชพงศ์นะครับเรามาดูคู่มวยเต็มๆว่ามีใครพบกับใครบ้างนะครับรอบแรกนะครับถ่ายทอดทางช่องอมรินทร์ทีวีนะฮะรอบ5 โมงนะครับ BM เจอเสาพิกัด118ทั้งคู่ลดจุด2จอมโหดสิริโชคครับ120 ปอนด์นะครับจอมโหดมาลดจุด4นิวจองหวนกับเอ็กต้า132นะฮะคู่เอกเป็นเพชรสุขุมวิทกับยอดวิทยา132หลังจากนั้นนะครับทางโกสปอร์ตนะครับยอดเหล็กเพชรเจอพายพยัคฆ์ 88.2 ก้องชัยวัฒน์กับเสือขาว116นะครับแล้วก็จักรชัยกับบาซิน นะฮะ118เพชรเอกกับเพชรส่งแสง109มาดูนะครับมวยที่ผมชอบนะครับ ตัวเดียวโดดๆนะครับช่องอมรินทร์ทีวีนะครับผมก็ยังมองทางด้าน เพชรสุขุมวิทบอยบางนาครับ3ตัวตรงนะครับเพชรสุขุมวิท จอมโหดเสานะครับเพชรสุขุมวิทจอมโหดเสาอีกตัวหนึ่งผมชอบเอ็กซ่าครับนี่คือมวยชอบของผมนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมเข้ามาดูเพจมวยสดแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานทุกๆคนนะครับ